อะไรลอยน้ำมา
น่าจะขอนไม้หรือไม่ก็กล้วยครับ
เหมือนขอนไม้เลย
ผม
สรุปแล้วคืออะไร
หมา
<laughs>
แข่งมาเลย
กิน มียาดมด้วย
ข้าวสีมีกิน ตกที่ไหนบ้านที่ไหน
อืมเอาอย่างนี้อยากได้เหยื่อไหม ถ้าพูดชื่อพี่เขาสามคนนี้ได้ให้เหยื่อ คนนี้ชื่ออะไร อ่าถูกต้อง
<laughs>
อ่ะ ชื่อพี่อะไร อุ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรนะ พี่ปันครับ โอ้โหเสียดายถูกต้อง
น้องบอกโอ้ยจะร้องอยู่แล้ว
ส่วนคนนี้ยากที่สุด
มาใหม่
เพิ่งมาใหม่แต่ยังไม่ได้เป็นเด็กตกปลานะ
อุ้ย
หมอ
หมอตะขับ
หมออะไร
หมอตะขับ
ไหนมันมันลายเงี้ย
ลายสวยอ่ะ
เออลายชัดมากเลยทีนี้
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเขาสู่ Channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่
ของทั้งสารค่ะ
วันนี้น้ำเยอะเนาะ
น้ำเยอะค่ะน้ำไหล
เออน้ำสูงเลยนะครับแล้วก็โชคดีมากตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วมาหมายนี้ไม่มีคนเข้าเฉยเลย รู้ไหมทำไม
ทางเข้าเละ
<laughs> เละครับอันนี้เราเข้ามาโดยที่ไม่ได้มองดีๆนะครับ เข้ามาได้แล้วแต่ตอนออกเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนึง <laughs> ดีนะเข้าไม่สุดนะครับถ้าเข้าสุดนี้ น่าจะเหนื่อย
ไม่รอด
เวลาออก อ่ะเดี๋ยวหาผลงานกันครับวันนี้
ค่ะ
วันนี้ยักษ์แดงห้าคัน วันนี้เราใช้หัวเชื้อกะทิครับ หัวเชื้อน้ำจินดามณี เฮ้ยมีเจ้าถิ่นมาหมิว มายืนมองอยู่พักหนึ่งแล้ว เขาหลงทางหรืออะไรอ่ะอ๋อน้ำมันหมด ใช่ไหม
นั่นจ้ะ ไอ้เขิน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 
<laughs> เขินเขิน
ชื่ออะไรครับ ฮะ
ชื่อเสามาตกปลาหรืออะไร
เสา มาดูเฉยๆใช่ไหม ไอ้
ไม่มีเหยื่ออ๋อจะมาขอซื้อเหยื่อ
ตกที่ไหนบ้านที่ไหน อ๋อ
อืมเอาอย่างนี้อยากได้เหยื่อไหม ถ้าพูดชื่อพี่เขาสามคนนี้ได้ให้เหยื่อ คนนี้ชื่ออะไร อ่าถูกต้อง
<laughs>
อ่ะคนนี้คนนี้ คนนี้ชื่ออะไร
น้องบอกใครวะ
พี่อะไรเอา หนึ่ง พี่เปา สอง พี่โต้สามพี่ปัน ชื่อพี่อะไร อุ้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรนะ พี่ปันครับ โอ้โหเสียดายถูกต้อง
น้องบอกโอ้ยจะร้องอยู่แล้ว
ส่วนคนนี้ยากที่สุด
มาใหม่
เพิ่งมาใหม่แต่ยังไม่ได้เป็นเด็กตกปลานะ หนึ่งพี่เวา สอง พี่โต้ สามพี่แดน
โอ้
พี่อะไร โอ้ยเครียดเครียดเครียดจัด เอาอย่างนี้หมิวมีเหยื่ออะไรหาให้น้องหน่อยไป เอาวันนี้เราให้อะไร
หัวเชื้อค่ะ
หัวเชื้อน้ำไปปกติ
เพราะวันนี้
ขวดละ ยี่ห้าสองขวดห้าสิบบาท ในฐานะที่ตอบได้ไม่หมดใช่ไหม อ่าโอเค อ่ะ
เอาไปส่งเองค่ะ
ยินดีที่ได้เจอกัน บ๊ายบาย ไหวไหมเนี่ย
<laughs>
ค่อยๆขับไปนะอย่าให้ใครแซงนะ
อย่าไปกินนะ
<laughs> กินไม่ได้นะ ไปแล้วครับนี่ อุ้ยรถแรงนะเนี่ย
ตอบตอบ
ทำไมเอาแค่ตรงนี้กัน
นี่มันโดนกันอ้าวไม่ได้โดน
อืมปลาป่ะ กินย้อนมานี่เหรอ
ตอนแรกหนูนึกว่ามันโดนกัน อุ้ย
หมอ
หัวตะขาบ
หมออะไร
หัวตะขาบ
ไหนมันเป็นลายเงี้ย
ลายสวยอ่ะ
เออลายชัดมากเลยทีนี้ ตัวนี้ประมาณสองเนาะ
สองโล <laughs> ถึงด้วยสองขีด
<laughs> อุ้ยวันนี้เล่นของอ่ะ วันนี้ห้อยพระเหรอ
ใช่ครับ
หลังจากที่เจอผีไปเยอะมาก <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมถึงห้อยพระ
เพราะว่าวันนั้นที่พวกเราเล่าเรื่องผีกันใช่ไหมครับ
อืมกลับไปเจออีกแล้ว
ไม่ได้เจอ
อ๋อ
กลับไปผมก็ตั้งสันนิษฐานว่าจะหาท้าวเวสจากไหน ถามยายยายก็บอกว่ายายมีพระเอาไหมล่ะ ก็เอาของยายมา แล้วทีนี้ถามแม่
อืม
แม่ก็ให้มารวมถึงองค์นี้ด้วยครับ แล้วทีนี้พ่อผมมีพระ
อ่า
ทุกชนิดเลยครับ
อืม
มีท้าวเวส
มีท้าวเวสด้วย
ผมก็อยากใช่ ผมก็อยากได้ท้าวเวส
อ่า ก็ขอพ่อสิ
พ่อไม่ให้ง่าย ๆ ครับ
ทำไมอ่ะเขาว่าไง
ต้องเอาพระมาแลกครับ
อ๋อต้องเอาพระเราที่ได้มาเนี่ยเอาเอาไปแลกเขา
ใช่ครับ
โอ้ <laughs> เออ แล้ว ก็เลยกลายเป็นเอาพระห้อยแทน
ใช่ครับ
ท้าวเวสเดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> ก็คือเหมือนเราได้ยินมาว่าถ้าไม่อยากเจอผีหรืออะไรเงี้ยให้หาท้าวเวสมาพกติดตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
รู้ไหมครับว่าผมได้ยินมาจากใคร
อืมใคร
<laughs> ได้ยินจากพี่ตั้มครับ
ใช่ใช่ ได้ไหมไม่ได้ เหยื่อน่าจะเหนียวไปนะ เฮ้ย ไอ้หมิว เป็นผู้หญิงฮะ ฮะ อ่ะเฮ้ยอยู่กับใครอ่ะ ไม่ใช่ ปัน
ฮะ
ไปขี้ไปถ้าคะแนน <laughs>
<laughs>
ปวดขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ทำเสียง
ไหนไหนไหน อ๋อ
ความสามารถพิเศษ
โอ้ เป็นคนที่ตดทางปากได้นะฮะ
โอ้โห
อุ้ย ลิงมาแล้วครับ ลิงนะครับ ปีนเป็นไหม
พี่เปาก็ปีน
ถึงไหม ถึงตรงนู้นไหม
ปีนไม่ได้ เรา
อ่า ปันโชว์แล้วครับ ถ้าเป็นพี่เปาได้ถึงยอดไม้นู่นอ่ะ อ่าอย่าไปจับหางมันนะ
ลงไม่ได้อีกอ้าวชีวิต แล้วแต่จะคิด
ปลากินปลากิน
ล่อเต็มแข้ง
ติดไหม
โดนไหม
มีไหมนี่
อุ้ย ปลากระมัง
เอาละครับระหว่างรอปลากินเบ็ดครับโอ้โหมวยไทยครับคู่นี้
เมื่อวาน
อย่าเล่นแรงกันนะ อุ้ยแทงเข่าครับอุ้ยแทงไปที่เข่าสวนไปเลยครับจังหวะนี้ครับยังไงครับ ปันอุ้ยสอโอ้ยจับขาแล้วยังไงต่อฮะเอาเต้นรำกันเฉยเลย
ขาเดียว
<laughs> โอ้ย โอ้ยกินแต่หมิวอะ คันอื่นทำไมไม่กิน ได้ไหมปัน ไม่ได้ใช่ไหม นี่ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ
สวย
เทียบกับมือสิ เท่าไหร่สามแล้วหมิว
สามแล้วค่ะ
เด็กๆยังไม่ได้นะฮะ
เม็ดโฟมหลุดหรือเปล่าที่ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหดึงแรงครับตัวนี้ดึงแรงครับยังไงครับอือหืออยู่ไหม มันกินแต่คันหมิวคันเดียวนี่แหละ
สี่แล้วนะสี่แล้วนะ
ปลาอะไรอ่ะ
ขาวมาเลย จะได้ลบ
อืม
โอ้ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
กำมัง
กินคันตะมิว
ตัวไม่รู้
มันเลื้อยมาครับใกล้ๆเลยอะ
เหลือหรือวิ่ง
แล้วมันเหมือนมันจะขึ้นมาแล้วมันเจอพวกเราอะแล้วมันก็หยุดมอง ชูคอขึ้นมา เจอไหม
ตัวแถวเนี้ย
จอแดน
ตัวอะไร
เห็นล่าสุดสั่งอะไรในอินเทอร์เน็ต Shopee หรืออะไร
สร้างที่สองพระครับ
สั่งอะไรนะกล้อง
ใช่ครับ
สั่งมาทำไมอ่ะ
สร้างมาดูพระครับ
ดูพระจะเป็นเซียนพระเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากดูพระเป็น
อันนี้ก็หาคำตอบไม่ได้ครับ
อ้าว
เพราะว่าผมเป็นคนเห่อหลายอย่างครับ
อ๋อทำหลายอย่าง
ใช่
อยากทำอะไรก็ทำ
ใช่ครับ
ไม่อยากทำอะไรก็เลิก
ถูกต้อง
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เออเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะให้พระมากันไปหาย่าไปหายายแล้วสุดท้ายพอไม่อยากสะสมขายหมดเลยเหรอ
ครับ
<laughs> ขายใครมีคนซื้อด้วยเหรอ
มีครับ
ขายได้เท่าไหร่
แพงสุดในชีวิตในในชีวิตผมที่เคยปล่อยพระมานะครับ
อ่า
สองร้อย
สองร้อย
ครับ
ถูกสุดเท่าไหร่
ถูกสุด ฟรีครับ
ให้ฟรี
ใช่ครับ
พี่หมิวก็เคยขายได้จำได้ไหม เคยขายพระได้สูงสุดเท่าไหร่ เหรียญโชคดีหรือเปล่าหรืออะไร ที่ตอนนั้นขายไป
อุ้ยจิ้งเหลน
อ๋อจิ้งเหลนนี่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 เรานึกว่างู
โอ้ยสองตัว
อุ้ยสองตัวเลย
มันไล่กัน
ถ้าเราดูพระเป็นเราก็จะขายได้ถูกราคาขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ สมมติอ่ะองค์องค์ที่ผมจะเอาไปขายเขาเขาเขาเปิดมาแค่สามแสนแต่พอผมมาเช็คอีกทีได้แค่
อืม สองร้อย
โอ้ ได้แค่ประมาณสมมตินะได้ประมาณสามล้าน
อ่า
ก็ไม่ก็ไม่ถูกกันครับคือเราก็จะโดนโกงไป
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
แทนที่เราจะได้หลักแสนหลักล้านกลายเป็นเหลือสองร้อย
ใช่
อ๋อ
เอ
<laughs> อะไรลอยน้ำอ่ะ
น่าจะขอนไม้หรือไม่ก็กล้วยครับ
เหมือนขอนไม้เลย
ผม
สรุปแล้วคืออะไร
หมา
<laughs>
แข่งมาเลย
ท้าประดาวใช่ไหมพี่หมิว
เอาปลาตัวแรกของปัน ระหว่างปลากับหมาอะไรจะถึงก่อนกัน เฮ้ยปันได้ปลาแล้วตัวแรกของวัน
เห็นปลาเป็นปลาแล้วน้ำตาจะไหล
มันมันลอยได้แบบเอ็นดีมากเลยอ่ะมันน่าจะอืดมากเลยเนาะ
เออใช่พี่หมิว
ลอยมาจากลุงลง
หมาใช่ไหมบันอืม
กิน เบียร์ดมด้วย
ตอนนี้มีกิน
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเดียวเนี่ยดูดิ น่ะ
ขอดูหัวหน่อย
อันนั้นก็ใช่ป่ะปัน เยอะมากอ่ะคลองบ้านเราอ่ะ
อาจจะมีคน อาจจะมีคนฆ่าหมาอุ้ยตะโกเฮ้ย เห็นเห็นตัวใดครับพี่ตั้ม
อันนี้คือสาเหตุที่ปลามันอุดมสมบูรณ์หรือเปล่า อือถึงว่าอร่อยเลย สมมุติถ้ามันโดนรถชนลงคลองพร้อมกันสองตัวอย่างเงี้ย
โอ้ก็แปลก
มันก็เป็นไปได้ที่มันมันน่าจะยากนะเพราะสภาพนี้มันน่าจะหลายวันไง
หรือว่ารถชนตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งก็ชนอีกตัวหนึ่งล่วงคลองแล้วรถก็มาชนซ้ำอีกตัวหนึ่งล่วงคลอง
อย่าบอกนะรถคันนั้นคือรถเรา ถึงรู้รายละเอียดขนาดนี้
ไม่ใช่
ปล่อยเลย วันนี้เราได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะหมิวแบกคนเดียววันนี้อ๋อปันมาอีกหนึ่งตัว อืม อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
บ๊ายบาย